โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็มีงบมา500นะไปเล่นห้อง จูเนียร์แล้วกันนะฮะวันนี้ ไปกันครับ วันนี้ผมก็ขอ เล่น เอากระสุน2อัน เอาหนึ่งปืนคู่กันแล้วกัน นะ2เหมือนกันนะ มา นัดแรกก็มาแล้วนัดแรกก็มาแล้ว ยิงไปยิงไปเอ้ยเรียบร้อยสวย ผมดิ โอ้โห100เดียวเองว่ะ100เดียวเองว่ะ
ไว้เจอกัน
เอาหน่อยเอาหน่อย ขออีกตัวขออีกตัว ขออีกตัว ยังไงจ๊ะโอ้โหแม่งไม่เริ่มไม่แตกว่ะ แม่งไม่แตกว่ะ ขอเบ็ด2อันเบ็ด2ปืนเดียว400เอา400เฉย เอาว่ะเอาว่ะ ขายต่อสิขายต่อสิ ไม่น่าได้ ช้าง ช้างว่าไง ไม่แตกเอาไททันแล้วกันนะไททัน ได้ไหมไม่ได้ว่ะ เสียดายฮะ ม้าลายมาแทนไม่เป็นไรม้าลายมาแทนครับ หมามาได้ไหมได้ไหม
วิ่ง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 
ได้ไหม เอเลี่ยนว่าไง โอ้โห
ระวัง
สิงโตสวย100ครับ หลำหลำไปหลำหลำไป40เสือดำมาอีกครับเรียบร้อย แม่เปลี่ยนแมปพอดี ฮะเก็บตัวเล็กตัวน้อยไปก่อน โอ้โห
ถวายแด่พระราชาของเจ้า
800แท้ ยิงแม่งผู้กวาดล้างเนี่ย
ฉันชอบนะ
รอออกมากัน จะเข้าให้หรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องรอมันต้องเอ้ยโหไม่ได้นะรอบแรก ยังไง ว่าจะเข้าไหมทุกคน ว่าไม่เข้าแน่เลยดูจากทรงแล้วแบบ คนแย่งยิงเยอะด้วยแย่งยิงเยอะด้วย เฮ้ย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 
จะกลับ
เฮ้ยเฮ้ยแต่นะของผมนะไม่ใช่อ่ะ เสียดายว่ะ ว่าแล้วต้องไม่ได้เอาดิพี่หมีมา140ครับผม หุ่นยนต์หน่อยไหม แตกไหม เออ ม้าลายมาไง ยิงหุ่นยนต์มาลายแตกนะ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว100เลยฮะ เอเลี่ยนเอเลี่ยนว่าไงโอ้โหเอเลี่ยน360ครับผม ได้คืนแล้วคืนทุนนะกำไรอีกนิดหน่อยแล้วไปจิ้มไข่แตกมาอีก สวยดิ โบ๊ะก็ให้ดอกนี้พอเลยฮะขึ้นมาอีก200ฮะเป็น774 บาทครับโอ้โหพอฮะวันนี้คุ้ม โอเคครับก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้ฮะใครชอบขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ราชาของ